UPS ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น EA เก้าศูนย์หนึ่ง G สาม A RT นะครับก็คือจะเป็นชนิด True Online แบบ Rack Mount นะครับขนาด 1KVA ซึ่งชนิดนี้เนี่ยนิยมใช้กับเซิร์ฟเวอร์นะครับเพราะว่าเราสามารถจะตั้งในแนวนอนก็ได้นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปใน rack สิบเก้า นิ้วครับ rack มาตรฐาน หรือว่าจะสามารถตั้งพื้นแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าจะมีฐาน support มาให้หน้าจอก็สามารถเปลี่ยนเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะครับ นะครับสามารถดึงออกมาได้เลยนะครับแล้วก็จะมีช่องปลั๊กเสียบนี้นะครับที่ตัว UPS ก็จะมีสายไฟมาให้นะครับแล้วก็เสียบสายเนี่ยเข้าด้านหลัง UPS เพื่อจะไปเสียบปลั๊กอีกทีหนึ่ง นี่สายไฟเราก็เสียบเข้าไปนะครับ อ่าเรียบร้อยปลายนี้เราก็จะไปเสียบเข้ากับปลั๊กนะครับ โอเคเสียบปลั๊กแล้วนะครับเปิดสวิตช์นะครับพอเปิดสวิตช์มาปุ๊บก็จะได้ยินเสียงพัดลมทำงานนะครับข้างหลังเครื่องแล้วก็หน้าจอข้างหน้าเนี่ยก็จะติด ตอนนี้เนี่ยไฟ LED สีเขียวนะครับจะติดกระพริบนะครับณตอนนี้เนี่ยเครื่องยังไม่ได้ on นะเราต้องมากด on เองเครื่องตอนนี้อยู่ในสถานะ bypass อยู่ bypass ก็คือไฟเข้ามาแล้วก็จ่ายออกไปเลยนะครับวิธี on เครื่องนะครับก็จะเหมือนเดิมนะครับเหมือนคล้ายๆกันทุกรุ่นเลยนะครับในรุ่นของ True Online เนี่ยก็จะมีปุ่มด้านซ้ายและปุ่มตรงกลางนะครับจะมีคำว่า on อยู่นะครับให้กดพร้อมกันค้างไว้ประมาณ สองถึงสาม วินะครับจนมันดังติ๊ดนะครับอ่ะเริ่มนะครับ อ่าแล้วก็ปล่อยนะครับแล้วก็คำว่าออนไลน์ก็จะวิ่งนะครับตอนนี้มันกำลังจะ on เครื่องนะครับอ่าพอ on เครื่องปุ๊บไฟ LED จากที่กระพริบอยู่ก็จะติดค้างนะครับแล้วก็ตัวหนังสือด้านล่างจอนะครับตอนแรกที่เขียนว่า bypass จะขึ้นคำว่า line นะครับ line ก็คืออยู่ในโหมดออนไลน์แล้วตอนนี้เครื่องสามารถใช้งานได้ปกติพร้อมสำรองไฟถ้าเกิดไฟตกตกไฟดับขึ้นนะครับทีนี้เราจะมาจำลองเหตุการณ์ไฟดับนะครับอ่าตอนนี้เครื่องปกตินะครับ output ออก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ถ้าผมถอดปลั๊กจะเกิดอะไรขึ้นจำลองเหตุการณ์ไฟดับถอดปลั๊กครับพอถอดปลั๊กไฟดับปุ๊บก็จะขึ้นโค้ด alarm ขึ้นมานะครับคือ หกศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็คืออ่าเป็นโค้ดที่บอกว่าไฟด้านขาเข้าหายไปนะครับก็คือไฟดับนั่นเองแล้วจะขึ้นคำว่าแบตนะครับเพราะว่าตอนนี้แบตเตอรี่เป็นตัวจ่ายอยู่ครับแล้วก็จะมีเครื่องหมาย alarm เครื่องหมายตกใจอยู่ด้านบนขึ้นนะครับอ่าเราก็กดเลื่อนซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับอันนี้เป็นแรงดันแบตเตอรี่นี่เป็นค่าความจุแบตเตอรี่นะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์อ่าเลื่อนไปอีกอันนี้เป็น Input นะครับก็คือไฟไม่มีแล้วนะครับก็เป็นศูนย์โวลต์เลยศูนย์เฮิรตซ์ไม่มีไฟเข้ามาอันนี้ก็เป็นโค้ด alarm นะครับอันนี้ก็เป็นอุณหภูมิของตัวเครื่องอันนี้เป็นโหลดที่ต่อใช้งานอยู่ซึ่งตอนนี้เราไม่ได้ต่อโหลดนะครับมันก็จะขึ้นศูนย์วัตต์ศูนย์ VA กดไปอีกก็จะเป็นหน้าจอหลักนะครับเป็นหน้าจอ output อยู่ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์ห้าสิบเฮิรตซ์ซึ่งตอนนี้เครื่องไม่ได้ดับนะครับเพราะแบตเตอรี่เป็นตัวจ่ายอยู่มันก็จะมีเสียง alarm เกิดขึ้นนะครับอ่าเราจะจำลองเหตุการณ์ไฟกลับมานะครับเสียบปลั๊ก ไฟกลับมาปุ๊บเนี่ยไฟ LED ก็จะไม่กระพริบแล้วนะครับก็จะติดค้างเสียง alarm ที่ดังปี๊ดปี๊ดก็จะหายไปแล้วคำว่าแบตเมื่อกี้จะก็เปลี่ยนเป็นคำว่าไลน์นะครับก็คือ UPS อยู่ในโหมดออนไลน์นั่นแหละต่อไปจะเป็นวิธีการปิดเครื่องนะครับเราจะเห็นคำว่า on และ off นะครับที่หน้าจอนะครับจะจะมีปุ่มสามปุ่มคำว่า off จะเขียนอยู่ตรงกลางระหว่างปุ่มขวาและปุ่มตรงกลางนะครับก็คือให้เรากดปุ่มตรงกลางและปุ่มขวาเนี่ยพร้อมกันค้างไว้ประมาณประมาณ สองถึงสาม วินะครับจนมันดังติ๊ดเราก็ปล่อยนะอ่ะผมจะ off นะครับหนึ่ง สอง สาม
อ่าครับ
กดแล้วก็ปล่อย UPS ก็จะเปลี่ยนจากโหมด Online ที่ขึ้นคำว่าไลน์เมื่อกี้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นคำว่า bypass แล้วไฟ LED สีเขียวเนี่ยก็จะติดกระพริบกระพริบอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยไฟด้านขาออกนะครับที่เราเอาปลั๊กมาเสียบด้านหลังเครื่องตรงซ็อกเก็ตข้างหลังเครื่องนะครับ ก็ยังมีไฟจ่ายออกไปอยู่นะครับ ซึ่งเป็นไฟ Input แล้วก็ออกไปเลยนะครับ เพราะมันเป็น bypass นะครับ ก็จะมีไฟอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสาม โวลต์ สามสิบสี่ โวลต์ประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้เครื่องก็ยังไม่ดับนะครับ ถ้าเราไม่ได้ถอดปลั๊กก็ยังมีไฟจ่ายไปที่โหลดหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราต่ออยู่นะครับ ถ้าเราอยากจะปิดมันเลยเนี่ยเราต้องถอดปลั๊กออกนะครับ เครื่องถึงจะดับสนิทแล้วไม่มีไฟจ่ายออกไปนะครับเดี๋ยวผมจะถอดปลั๊กดูนะครับ ถอดปลั๊กแล้วครับ พอถอดปลั๊กปั๊บเครื่องจะขึ้นคำว่า shutdown นะครับ standby แล้วก็จะขึ้นคำว่า shutdown นะครับ ก็จะมีโค้ด alarm ขึ้นมา แล้วหน้าจอก็จะดับไป เท่านี้ก็ไม่มีไฟจ่ายออกไปจากตัว UPS แล้วนะครับ แล้วก็เครื่องก็จะไม่ทำงานแล้ว